สวัสดีครับ ผมโบ๊ทนะครับผม
ผมวัดครับ
จาก AAS Auto Detailing Centre เช่นเคยนะครับ เนี่ยเห็นไหมอีกแล้วพี่วัดพาผมออกมาข้างนอกอีกแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
ที่นี่เราอยู่ที่ศูนย์ของ Autoglym นะครับ สาขาโลตัสนอร์ทราชพฤกษ์
นี่ไง เห็นไหมออกนอกสถานที่ไม่เคยเข้าออฟฟิศเลย
ใช่
อันนี้มันเป็นเหมือนศูนย์บริการของ Autoglym by AAS Auto Detailing Centre นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่โลตัสนอร์ทราชพฤกษ์มีบริการอะไรบ้างพี่วัด
ที่นี่เนี่ยที่ศูนย์ Autoglym ที่เนี่ยนะครับก็คือจะมีตั้งแต่พื้นฐานเลยก็คือการล้างรถดูดฝุ่น
อ่า
นะครับลงแว็กเคลือบเงายางล้อดำ
ครับ ครับ
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการลงแว็กเคลือบสีรถยนต์นะครับเพิ่มความเงานะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกแพ็กเกจโปรแกรมในการฟื้นฟูสภาพผิวสีรถ
ครับ อื
นะครับก็คือการขัดลบรอย
ม นี่
นะครับการชักเงา
นะ น่ะ
นะครับให้กลับมาเงางาม
ซึ่ง ซึ่งทุกอันที่พี่วัดพูดมาเนี่ย ใช้ผลิตภัณฑ์ของ
Autoglym ครับ
Autoglym โดยเฉพาะเลย เปรียบเหมือนว่าแบบที่โชว์รูม AAS Auto Detailing Centre ดอนเมือง โชว์รูมรถยนต์ Porsche อ่ะ มีมาตรฐานเป็นยังไง
อ่าฮะ
ที่นี่ก็เป็นมาตรฐานเดียวกันอย่างนั้นเลย
ใช่ครับผม
และที่สำคัญไม่จำเป็นจะต้องเป็นรถยนต์ Porsche นะครับ ที่เข้ามารับบริการที่นี่ เรารับรถ
เป็นรถญี่ปุ่นทั่วไปได้หมด
ทุกยี่ห้อเรารับได้หมดเลย
ใช่ นะครับ Yes.
นะครับผมก็สามารถเข้ามาบริการได้ โดยที่ราคาเริ่มต้น
ล้างรถดูดฝุ่นนะครับที่นี่ก็เริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท
อ่า สามร้อยห้าสิบ บาทแต่ได้บริการเดียวกันกับที่ศูนย์
ครับผม
AAS Auto Detailing Centre สำนักงานใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นลูกค้าของ
อ่าฮะใช่ครับ
AAS อะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Gift Voucher ต่างๆ ที่ได้มาไม่ว่าจะเป็น Gift Voucher ออกรถใหม่ก็ตาม Gift Voucher ตอน
อ่าฮะ
Birthday Voucher
ครับ
เข้ามาติดต่อสอบถามคนนู้นได้เลยเช่นกันนะครับผมอันนี้น้องเบียร์เนาะน้องเบียร์เข้ามาสอบถามข้อมูลสสอบถามโปรโมชั่นต่างๆ สอบถามค่าบริการไม่ว่าจะเป็นพวกโปรแกรมต่างๆ ขัดเคลือบสี
ใช่ครับ
และที่สำคัญมันไม่เพียงมีแต่
ออโต้กิม
Autoglym เรายังมีอะไรเพิ่มเติมอีกพี่วัด
ก็จะมีเคลือบแก้วนะครับของอูโก้
อูโก้อ่าของเรา
อ่านะครับ
มันเหมือนกับว่าเรายก เอ ดี ซี AAS Auto Detailing Center ตรงนั้นอะมาไว้ตรงนี้ขนาดย่อมเลยนะครับผมซึ่งให้บริการเคลือบแก้วด้วยเช่นกัน
ใช่ เออ ใช่ครับ ใช่ครับ
อูโก้เป็นเคลือบแก้วของที่ไหนพี่วัด
อ่าของอันนี้นำเข้าจากของญี่ปุ่นแท้นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ญี่ปุ่นแท้ ครับ
นะครับก็จะมีทั้งเป็นอ่าแพ็กเกจมีเหมือนกัน
อ่า
นะครับก็คือจะดูทั้งเป็นแพ็กเกจหนึ่งปีสามปีห้าปี
ใช่
นะครับ
เป็นระยะเวลาในการดูแลให้รถมีความเงางาม ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับผม ที่สำคัญไม่ใช่แค่อูโก้เท่านั้น
อ่าฮะ
Phoenix Crash Guard ของเราล่ะ ที่เรามี
ก็สามารถ
โทรจองติดต่อที่นี่ได้เช่นกันนะครับผม
โทรจองได้ครับ
และที่สำคัญพิเศษไปกว่านั้นจริงๆ ที่เนี่ยเรามีติดฟิล์มกรองแสงและฟิล์มกันรอยของ Blaupunkt ด้วยนะครับ ถือเป็น Specialist Shop ของที่นี่ด้วยเช่นกัน ซึ่งเนี่ยเรามีห้องกระจกอยู่ละ ภายในเนี่ยเราก็เซตเอาไว้สำหรับการบริการไม่ว่าจะเป็นเคลือบสีแล้วก็ติดฟิล์มกรองแสง
ติดฟิล์มกรองแสง
เพื่อไม่ให้แบบลมมันพัดมีฝุ่นมา ถือว่าเป็นงานบริการที่มาตรฐานเดียวกันเลย ยังไงวันนี้พวกเรา สาม คนอ่ะขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวให้น้องเบียร์ไปดูแลงานด้านหลังด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูโลตัสด้านบนเนาะไปซื้อของรู้สึกเป็นพ่อบ้านใจกล้านี่ต้องซื้อของมาให้แม่บ้านอีก
ตัวโลตัส ครับผม ช้อปปิ้งครับใช่ครับ
ใช่โอเคยังไง
ไหนๆก็มาแล้ว
ใช่ยังไงวันนี้เรา สาม คนขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ